วัดนครธรรมนั้นปรากฏเป็นวัดเมื่อปี 2430 ที่แรกคือวัดสลบตามที่พักรบของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระนเรศวรมาพักรบที่นี่มาล้างดาบที่นี่ก่อนที่จะไปปราบพญาละแวกนี่แหละที่ประเทศกัมพูชา พระประจำวัดมีหลวงพ่อขาวยุคโบราณพุทธวแก่ตามที่เล่าให้ฟังไปนิมนต์ท่านมาเพราะว่าในสมัยนั้นยังไม่มีพระประธานประจำอุโบสถพอดีเห็นวัดล้างแหละที่มีพระประธานอยู่กลางแจ้งอยู่หลังคาก็ผุๆพังชาวบ้านเขาเห็นสมควรอัญเชิญมาเอาล้อชักมาอยู่ดีๆแดดเปรี้ยงๆในฝนตกลงมาเลยเป็นเหตุอัศจรรย์เราอธิบายไม่ได้ว่าเพราะอะไรยังไงสงสัยท่านจะดีใจได้ไหมที่อยู่ใหม่หรือเปล่าคิดว่าท่านคงจะดีใจที่มาอยู่ที่อยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีคนศรัทธาและก็ดูแลรักษาดีมาเนี่ย
คนสระแก้วเนี่ยถ้าพูดถึงหลวงพ่อขาววัดนครธรรมไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน ประสบการณ์ที่ว่าคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมาขอท่าน หมอตรวจว่าจะเป็นคล้ายๆโรคร้าย ก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็มาสอดไว้ที่ใต้ฐาน ก็บอกว่าขอให้โรคภัยไข้เจ็บได้หาย จะนำไข่100 ฟองมาถวายขอเอาแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียน หลังจากที่ไปตรวจใหญ่อีกทีที่โรงพยาบาลกลับไม่พบอะไรเลย แล้วก็เรื่องโชคลาภที่นี่เห็นอย่างนี้นะรางวัลที่1ไปหลายคนแล้วครับ เพียงแต่คนที่ถูกไปเนี่ยยังไม่กล้าเปิดเผย
สำหรับญาติโยมที่มากราบหลวงพ่อขาวขอศีลขอพรขอไปแล้วญาติโยมต้องมีศีลด้วยต้องทำดีด้วยขยันทำมาหากินอาชีพที่สุจริตสิ่งที่ขอไปถึงจะสำเร็จขอแล้วไม่ทำเลยขอไปก็ไปนอนรอโชคลาภอย่างเดียวก็ไม่มาหาเราการที่ได้มีโชคมีลาภก็ถือว่าเป็นบุญเก่าของเราตั้งแต่อดีตชาติหรือในปัจจุบันชาติก็ดีอาจจะมาส่งผลไวโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยศรัทธาแต่ว่าต้องมีปัญญาตามด้วยนะมีศรัทธาอย่างเดียวไม่ได้